<ใ>ขอบใจก่อนขอบใจขอบใจทุทุขอบใจอเออขอบใจอ่ะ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 จ้าลูกสิ่งหายกับไข่ได้ะไข่หนึ่งแตะนี่โอ้เอาไว้ทอดหรือว่าต้มกินด้พี่น้องเลยใจเด้อลุงบุญเอาบอกละวันนั้นโทรหาแบบที่ช้าหกแล้วก็ขาทางดึกเคยกับเปลี่ยนไม้โดนบ่ทันคนนะ่ะจัดไปเพื่อนเจ้าเนาะ บัดเมือผูกคอตะแคนกับึ้นทั้งเือนเลยบ่โดมันจะทับได้จาะเื่อนเจ่าน่อแล้วแต่ลเผูกเบาเด้ผูกเบาเพราตอนนี้จะยังมุมีอน้องเอ็มมาอยู่แล้ะกัน้องเอ็มคืนส้าใหม่เลยเป็นส้าใหม่เด้ผูกเบาก็มากเลมาแนเลนาน้แหละมาเล่นลิาวเอ้าม่เห็นเ้าแล้วก็มักเเช้าแล้วบ้ลนลิลา ไม่ห่างอ่อาาเอาองเตอรคนมไม่ห่างดี๋ยวสาวมาเก,ก้เาบ่า <c oughs> ถ้ามีคนมักเดี๋ยวสาวด <c oughs> ้วยกันอ่าชพี่น้องเนาะสองแม่ลูกพากัน เถียงกันจอแจจอแจวแซวแซวแต่แซาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอู้ตุ๊ตาตาตาผู้ใดเด้ออ่าผู้ใจโสภิน้องเไยเนาะอ่าบู้ใดผู้ได้เนาะคลิปอ่าแดงเรียบร้อยเลยพี่น้องเไยเนาะอ่าเอ้าพี่น้องเไยเนาะอ่าพ่อพ่อกับบาบุญสารวัตรอีกแล้วเนาะอยู่ที่บ้านอ่าทางน้องสลาหรือว่าน้องแช่เนาะทับุญกาชิมาติดตามเนาะทางครอบครัวน้อง แช่หรือว่าทางเอื้อยของน้องแช่ก็คือเอื้อยตามพี่น้องเลยเนาะอ่าบริกาหลายผู้หลายคนเนที่ให้ความสนใจเนะะะาะแล้วกจะคอยเบิง่งงานแต่งนะพี่น้องเนะาะการจัดงานแต่งของอเอื้อยของน้องแช่เนาะที่เรามีลูกสาวคือน้องน้องวายบ่พี่น้อง,ง,องเลยเนาะผมก็เลยอยากจะ ติดตามวาปจีวางแผนเหตุแบบใดนแน่เนาะและผลรวนกับนี่ขอของใจแล้วสวงสัยนะโอ้ยปาะสาทเนาะเฮือนชานล่า,าผู้คนทวัดจัดงานขึ้นนี่สิชับแขกคนไหวอยู่บ่ประสาทพี่น้องเลยเนาะอยามันฮักถล่มลงหันกับพ่อแห้งเนาะทางเฮือนไอ้น้องย้ายนะ่ะพี่น้องเนาะหรือว,ว่าเฮือนเอายามเนาะเอายังของน้องแช่นะพี่น้องเลยนะเนาะก็เริ่มมากมันนี่ เมื่อนึงพี่น้องเลยก่อนจะกลับบ้านเดินทางกลับบ้านมาหน,นี่พี่น้องเลยเนานะตอนช่วงบ่ายๆเนาะวันงานแต่งคนก่าวันที่เส้าหกพี่นอ้นองพูดีแหละอนนาจจะขึ้นมาอีกรอบหนาเนาะเดี๋ยวย่งติดตามช่วงน้ำกันพี่น้องเลยเนะาะเอาเด้อก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ,อนเอนาะทางบุญสารวันขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพิ่นกันบัดสุขูสุขคนเนาะสบายดีเอฟซี FC. ผ่้ใหญ่ใจบุญเบ็ดทุกท่านยินดีตอนรับเข้าสู่่องยูทูปปาบุลซาละวันอีกคือเก่าคือเดิมเนานะขอบุญคุณขอบุกอบใจอะไรเนาะสำหรับการติดตามละหับชมเป็นกำลังใจกับปาบุสละ,ะวันตลอดมาเนาะแต่ตอนนี้ไปหับไปชมกับครอบครัวลองแชร์ก่อนเนาะไปพี่น้องเลยเนาะทนะางบุญกะมาสองรอบเนาะแต่กะบ,บุญยังมาฝากทาง นองสลับลกันเลยไปว่านกกระทาม้าขคานมพี่น้องเลยเนาะอ่าวันนี้ทักบุญกันเลยซื้อเป็นขนมเนะาะมาฝากน้องเพคนเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้อ่าเป็นตตีขนาดเนะนาะล้างอาบน้ำแล้ววันนี้ลุงบุญซื้อขนมนนขนมาเด้อนี่มีขนมอยู่ลุมกินบ่กินบ่จา้าบ่ขนมไนดะ้ฉลาดจา้าวอ้โหนะอ๋อพี่ก่อนอื่นเนาะข้างหา,งาเอ้ย พี่อยู่พี่อ่ามามามาพี่ทางอาเาพี่อ่าตะกูน้ำกันเนาะพี่ตะกูอยู่พี่ก็ได้อาเจ้าอ่าตะกูน้ำกันตะกูน้ำกันอ่ามีเรื่องเล่าสีทามเนี่นึงเนาะอ่าก่อนอื่นเนาะสบายดีทางฝ่าลุงก่อนเนาะสบายดีสบายดีอ่านางลงแช่นางลงตะกูน้ำกันอ่าสบายดีสบายดีสบายดี โอ้มันบอนยากแจ้งเนาะอ่าจัดมุมอีกจังหน่อยเนี่พี่น้องเลยเนาะให้เห็นหน้าใสๆของน้องสลา,าเนี่ยพี่น้องเลยอ่าเจ้านี่ก่อนอื่นเด้อน,น้องสลา,าดเด้อทีลุงติดหนีเจ้าว้เด้นอดนี่ขนมนี่บุคคอยวานบันไดเราลองกินแล้วเป็นพันเดียรนอนเฮียใจได้ก่อนเฮียใจได้ก่อน <ใจ S 1> ขอบใจเลยขอบใจอขอบใจขอบใจทุกทุก เออขอบใจอ่ะอ่ะอ่ะ่ะจ้าลูกเสือหายกับไข่ด้ะไข่หนึ่งแตะนี่โอ้เอาไว้ทอดหรือว่าต้มกินด้ะีิน้องเลยใจเด้อลุงบุญไอชวนตัวนี้เดียวบุญ่าคิดว่าจะอฝาก ว่าศิไปเยี่ยมอ่าขอบพูดเจ้าหแหละเนาะทางอ่งงอางะเนาะไปใช้สิครับไปบันร้าน<ะ>เนาะอ่าร้านประชาชนไปบ่นดึงอ่าร้านมาอะไรร้านร้านพาไปวะเออโอเคโอเคอเนาะคุณเรียบ,บุญกบาอยากไปเยี่ยมทั้งเน่ยเลยตามเลยเนาะอ่าทางเพื่อนทางซานเพื่อน,นเป็นอะไรเนาะไก่งานเนื้อหอดแหละให้แขกคนขึ้นนั่งบวลด้วยเนาะ มแซมเวลาวันพูดองฟองอางแ่ยนเลยเนาะนอาพี่พงานนังพี่นั่งพีมากะนัพีเออบุนกันเนาะนั่งนี่นะนก็นะกนะได้นะ้ลู้ำล่ยังไงเนาะอ่าคือมาหอดพี่บัตรเลยอนไรเนี่ยันให้เออไปซื้อจอยกันจอยลูกงางาเลย า nga เห็ดเขาเอองาขาวงาดำนี่บ่เสียวมาเฮ็ดยังกันน่ะเฮ็ดทางเห็ดเห็ดทางเห็ดอ๋อทางดเฮยตามสบายพี่พี่พี่มาพี่พี่พี่งใกล้พี่ทางนี้เออตะกูตะกูเอาบอกละเมื่อนั้นโทรหาแบบที่เชาฮกแล้วแบบทางดึกเคยกับเปลี่ยนไม้เดินบ่ทันเป็นยาเป็มือบันเทิดเอกวันเช้าแล้วเขาหัวบันเทิดเลยกับเกินดอง วันทิศวันทิศเพียงวันทิศเนาะมตอนี้วันจันทร์ิใชศมอ๋อวันทิศหนาบ่อโดยเออเมื่อนี้วันจันทร์วันทิศวันที่เส้าเจ็ดนั่นแหละตะกี้วันสีกินดองเนี่ยวันที่เส้าหกจะบอกเนาะทางลูกเคยกับบัวทันตะดดองคนยังสีบอกี่นดองทางมึงน้องคน ทางตะดองเนาะทางฝ่ายชายเนาะแล้วว่าทางผัวเขาพูดทางผัวพี่น้องว่าผัวทันเนาะเลยผัวทันแล้วก็ใหญ่วันเาทิตย์เองเป็นวันทิตเลยคือว่าวันเสาร์นี้วันศุกร์วันเสาร์นี่การเกียมเนาะเลยวันทิตยนึงคือเขาสูพิธีสุขวันเนาะเขาห้องหอให้าให้ทางเจ้าบอกถึงงานนั่นแหละยหมดทัน บ่าวลีบ่าวจันบ่าว nhau เนี่ยบ่าวบุญตัวนั้นเนี่ยโดยโดยผู้ทุกคนเนาะโดยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวบุญการสิได้่าของท่ามงานติมเนาะบ่าวกระไรมาได้ก็มาเนาะบ่าวกระไรมาบ่าวกรมีเกยร์ข้ากะกระจังมากินดีนน้ำหลังเนาะเพื่จะได้ใส่เนาะการการเกียมทางด้านเจ้าได้ทั้งายยิงได้ใส่อ่ามีพร้อมๆสมไดแหละ บ่มีแหละอันนี้นี่คือทั้งจะว่าไปยืมในธนาคารในไทยทั้งไฟแช่นะชิบช่องล้านเมันไปยืมยืมชิบสองล้านโดยก็คือจัดงานอ่นทารองลูกในไทยเก็ค่ารองลูกทั้งหมดฮันชาวช่องล้านชาวสองล้านโดยชาวช่องล้านถอกไปชิบชองล้านถอกไปชิบสองล้านยังอีกสิบล้านก็คือเงินในชิบสองล้านนี่จัดงานในมือนั่นเลย สิบชองลานเมื่อนั้นเลยอคือมอบเป็นเจ้าสิบสองลานบ่ะหรือว่าสิบสองลานนั่นแหละเออยสิบล้านยังติดนี่ติดนี่จากปีใดจังใดเลยว่าแล้วเลยสิบล้านทางลูกเคยอันนี้คือจัดยุบบนได้ก่อนเลยบนหรือว่าจัดเพื่อนไปเงือนมันคือเจ้าสาวกับจัดงานต่างหากนำกันเลยหันจัดจยู่ใส่อยู่บ้านเราอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนเจ้านะเดินเขาขึ้นมาชูแล้วขึ้นมาชูแลวเดิน อาบายเข้าวชู้ขึ้นชู้จัดอยู่เพื่อนเจ้าเนาะบัดมื่อผูกคอตะแคนกับขึ้นทั้งเพื่อนเลยบ่โดยมันจะทับได้จะค้นเพื่อนเจ้าะนะแล้วแล้เออฟาต้ายเอ้ยโอ้ยพี่น้องเลยขึ้นพร้อมกันซิบชาค้นเนาะเออาผมเองยังว่าได้พี่น้องเลยเนาะขึ้นชาบุญแบกกัรไล่คนการปลุกแทนอยู่ตาราง งยืนจังกะหักแล้ขึ้นือละาคนเอาเนาะเออขึ้นบาเดียวละเฮยเนาะอ่าขึ้นบาเดียวขึ้นม่วนขึ้นหัวนฮยตึมลงโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จะคิภาพแล้วเนาะมีแต่เบิ่งเอาแลเนาะจัดการบริหารเบิ่งเนาะจัดอยู่เฮือนเจ้าสาวเบิเลยเนาะีละพี่น้องเอ้ยเนาดอ2ล้านเนาะแล้วก็องค์กร12ล้านติดหนี้10ล้าน มีหมูมีงัวมีอยังบ่มีมั้ยมีคำบ่กเรามีคำบ่มีเนาะคนอยู่บ้านสกีพีนี่บ่แม่น่ะทางหลังบรรนเฮือนก่อนอยุบานเนี่ยหนองน้ำนั่นแหละอยู่บ้านน้องน้ำเนาะคุณก็ทั้งบริเวณตะเคืยนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจะมืองานไปเลยเนาะ ถ้ามีโอกาสได้มากอะสิได้ไป่วุมงานนำเด้อฟังเบิ่งยังบดรับปากว่าสิมาแท้บ่หั่นน่ะเนาะแต่โอ้ก็สิมาก็สิมาบัดติดงานว่าท่านก็ล่อถ่าอยู่ว่าซั่นเนาะเป็นยกแสิพยายามเนาะสิมาห่วงงานนำอะินดีๆนำเนาะเรื่องฟื้นเรื่องล้วเรื่องอันนี้เด้ครบบ่ร์ละบ่หาเบ่ร์ละบ่เรื่องยางเรื่องข้าวเรื่องน้ำเด้บาทยังหมดแต่นั่น ตายค่ะป่ะเนาะมิแต่ว่าไอ้ทิศนีหรือว่าเส้นไวก่อนอยู่หันเวียดหันยังแล้วก่อนเนาะนั่นแหละทางอูเคยมาถอกคารองอจงไปจ่ายเพิ่นจ่ายกันหมดเลยหมดเลยกันแต่ดันใหญ่เข่าใจเฮ็ดเออเมื่อวานอยู่พี่น้องคือว่าคือว่าเฮ็ดงานน้อยก็เป็นหน้อยได้พี่น้องเนาะคือว่างบประมาณนี่ก็คิดว่าเฮ็ดงานน้อยอยู่แต่ว่า พอเอาไปมาซื้อเลีซี้หน่อยมาพ่มกันก็หลายเลยนะเดี๋ยวอยู่แล้วสิบกุลาอะไรวนาะไรวะเนป่นะแต่เบื้องเอาแล้วเนาะบ่าคนมีอนมาหาบอกคนบมาบอกที่บอกน้องทางบ้านเชลเล่เอสปะบ้านเชลเล่วนี่กูมาในหน่อยได้เนาะตอนเช่สนบ้านเชล้วกูมานหน่อยได้เนาะเึ้นบ้านเรยบบอ เนี่ยน้ำเนี่ยน้ำป่แต่พี่น้องโอเคพี่น้องเนาะเออเนี่ยน้ำก็เนี่ยเนียเนี่ยเอาเอาคือว่ากันพี่น้องเนาะคือว่าการยังทได้จัดยังเนาะก็ยังอีกโดนอยู่เนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอันนี้จะวันจันทร์แล้วก็วันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งพี่น้องอันนี้เช็ดเมื่อไหนมีเวลาอยู่เนาะคือว่ามีนี่การน้องแช่กันไปไปนี่ไป อาจัดบอลปองขาดบ่ออาไปคุดค่ำป้อข่ำเสาป้ออาเค็้ยนเคีนเห็ดคันใดเหรอเนาะเห็ดแล้วคันใดเห็ดแล้วพี่น้องเลยเนาะบางจุดบางส่วนแล้วก็ซอมแซมไปน้มกะยังดีอยู่พี่น้องเลยกะถือว่าได้ไปได้อยู่ดินของตัวเองเนาะกะยังได้เอกสารเนาะที่โอ้นมอไพ ใบสีคลายเกวัยดีเด้อด่ไม่เปียกไม่ถึงนาถึงยังได้เนาะอ่ามุนมั่งจะได้ตัวน่ะโอ้ยทั้งผัวในจักปีก็ผัวนองนองวายนี่จักรทนายบะไรฐานแล้วอืมเราซื้อได้ไหมซื้ออ้อยอ้อยท่าวอ้อยเนาะกระเช้ายุประมาณกันกับน้องวายแล้วเนาะว้า กว่าบ่นายสิหกปีอายคือไก่ไปอ่ะอายนิดนึง่ดีอยู่เนาะมีัวลุงายสิเอ็ดสิวจักความกว่าเิ็นอะไเนาะอายคไก่ไปอ่ะ่างจะจะชักละบวกทางลูกของเออเวียดบอเวียดเเวียดบ่ของเวียด บ่เอื้ยเอเอวีเอเวียดปะสบายดีเอเวียดอ่าสบายดีอันนี้น้องยังกอลืมแหละอ็มน้องเอ็มสบายดีปะลุงแมอ่เป็นไะอยู่ดีไม่แห้งได้โทรศัพท์ยังอยู่อยู่ป่คือว่าหักสายดีแล้ยังบ่แตกอยู่เดียวเนาะตุ๊กมาทมันนันยายจะได้โทรศัพท์เอ้ย เอไ่ได้ให้ไห้พัวมันใหลำนไก่นตน้องไก่่สบน้องยายไก่สับน้องใบน้องใบแล้วนกไก่ลำนกไกเไ้ให้พัว่อนน้องยายมันจะเรื่มอ่าใหญ่เลยเนาะเรื่องจักความจักใส่หันใส่นีได้ที่้รงเร่อน้องยายเ็นไปยกระโทยโทกันเช้ายินี่แน่ สแปเนอะอันอ่อนกันเลคอ๋เาะถือว่าเอืยเวียดนี่มาอยู่น้ำนองแช่เนาะโดยถ้กับลูกจะคนเกาะลูกชองคนบอกสช่องสาไปอะไน้องเอ็มเนาะเอมก็อยู่นี่เขาแปเขาไปอ่ะนางแปลงหนึ่งอยู่เฮือนเอื้อไปเลี้ยงลา ไปบางลาดมีผู้สาวสองคนนี่างน้บรย์ลังอย่งเนาะสามผู้แล้วบานี่ชี้ผวล้วนี่ชี้ทั้งกระยวโชลสามสามนี่สาวสดบรรยุอธรังเนี่พี่น้องอยงเนาะวิโชตแรชาบะไอ้รืยุท้าังสบายไปกีดีมีชาวชเอ้ยลามีสาวโสดไปกีจีจล ไอ้่าจีบมาจีบเลยบ่อมาจีบอยะก่อนอยู่ป่าอยู่ป่าโอ้ยเด้อพี่น้องเลยอันนี้เรื่องอะไรด้อเขาวสื่อใครมาฝากเรื่อบัตรเจ้าเมือเอาเมืออะไรเด้อเด้อถ้าเขานมไปฝากลูกเจ้าเนาะว่าเป็นลูกเจ้ากะหลายคนดูเป็น้องเนาะลูกเจ็ดคนเนาะเด้อยังฮกไปดิ เลี้ยหกปันกัวน,น้องวายไปแล้วเนาะอยู่น้ำกัว<ด>สั่งกับกัวเอ้ยสลากเอ้ยสละก็จะไปบ่ลูกฮะขอสละแช่บ่แช,บช่บ่ฮะหาลุงกินแน่แก้ะขนมน่ะ โอ้ให้เงินพ่อพี่น้องเลยอ่าใช่ๆอันนี้ให้ลุงบ่ะให้ลุงบ่ะให้ลุงบ่ะให้ลุงบ่อันนี้ก็ให้ลุงบ่ขอบใจเด้อโอ้ยพี่น้องเลยนักขึ้ใจดีดทีเหมือนีเนาะโบกทีเนี้ยกี่ทีกี่ตังเลยหาลุงบ่ดอกอะไรสลากขึ้นเอาอ่าหายยะเนาะหายยะป่ บ่เงาแล้วบาดเนาะทั้งระยะกันเลเนาะมีทั้งลูกทั้งร้านทั้งเลนอยู่ต้องกันแหละหัยิ้มไปเปื่อยแล้วเนาะพี่ข่าวกำยังอะไรของเซานี่ระยะกินหมกมี่แกะหมกมีหมกมีล้างกินแกะหมกมีน้องเอ็มกันนอนน้ำาล่ากัสาวแซ่เนาะ อพอดีแล้วสิน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าน้องเอ็มมาอยู่น้ำเลยผู้สาวขึ้นใหม่พุดแล้วผู้บ่าวม่ได้นอนอยู่ห้องนอนอยู่ห้อง่าผู้บ่าวมาล้มมาเอ็นพุดแล้วพ่วงมาใส่แม่น้องสลาเลยบาทเนี่ยสินี่พอบานนี้แล้วบาทนี้พี่น้องเลยวันเดี๋ยวไปทางใดเด้เนาะอ่าสินี่มากมาน้องเอ็มแล้วบาทนี้ผู้บ่าวพอน้องแช่อื วะเงี้ยมูจ้าเงี้ยมูจ้าโอ้ยดอกเลยผู้เบาเด้อผู้เบาบ่ตอนนี้เจ้ายังมูมีอ่าน้องเอ็มมาอยู่แล้วกะน้องเอ็มขึ้นสาวใหม่เด้เป็นสาวใหม่เด้อผู้เบาก็มาบ่มาบ่มาเกินลินลานเท่าแหละบ่ได้ลินยาวเอ้ามาเห็นเราเสาวแล้วก็มาเราเสาวแล้วเด้่บาดได้ลินแล้วไม่ห่างเออเอ้ามึงเถอะคนมาไม่ห่างได้เสามาเก้าบ่ ถ้ามีคนมากเดีา้ามีคนมาเป็นหมูน้องคูบ้าน้องเอ็มนลยเขาหมักะเเบิ้งกอนเนาะมักแล้วเบิ้งกอนวายออกกนวหอมวนพี่นองเอแช่บขนมนะฮะแช่บโอยพี่นองเลยมืองานนี่คือไปกันบะเทื่อเลยเนาะ อาญาก็ไปแล้วเนาะอยู่เรือนไทยก็อยู่เรือนไทยแกนเลี้ยงสละให้สละไปเขาเออแล้วมาได้เฮ็ดเบียกเลยอยากแล้วเนาะเราคนเรียบร้อยบ่นเนาะอยู่นี่เนาะเบิรนดเราบ่บอกคนบิร์ดเราบอยังยังอยู่กัลลังมาบอภูกะไปให้คนไปให้กาแฟก็อายะได้บอก บอกทานมะเทาบดได้เยไม่ได้ป้องต้องบอกด้วยตัวเองเนาะ<ด>ต้องจะโคตรเนาะก็แล้วแต่ไหนแตบเพราแม่ยังไม่บอกได้นี่นยังคือแม่กำลังอยู่นเนาะทำบริหารบัรญชีไปบอกเองทั้งพี่ทั้งน้องเคยทั้งนี้คือทางบ้านเจ้านี่ส่วนรายเขาเห็นงานจากการแต่งผ่านมาจะเคยไปเนี่ยเขยาเห็น่งุบประมาณบัตรอะไรคิดว่า งานหนึ่งบนใหญ่งานแบบคือจุ่มเจ้าเห็ดนี่ประมาณตัวใดบัตรเซินนะบ่อโบราณบัตรเซินคือธรรมดาจัดธรรมดานะจัดธรรมดานี่ดอกหลายแต่ไล่เลยแต่เนาะางนเลยแต่พ่อสบอกข้นอ่าที่พี่น้องเนาะเลยเลยแต่หาผีหาน้องกันเลยหาหลายแต่บัดหลายเนาะเลยซื้อในกินหลายเลยอาหารการกินเนี่ยเขาซื้ออยู่ตลาดเอาปะ อาหารนี้เลยเสียเงาคนเอาไปซื้อหมูซื้อไก่ตลาดนี้ซื้อไก่เอาเนาะโดยเราไปบกแต่ว่าเงินตอนนั้นว่าหมดเลยเราไม่ม no. ีเงินก็เพอิ่ับเนาะบ่พอสักนอทำไมเราอยากปลาปิ้งน้ำในอีกกินหน่อยทำไมเนเรามันไงเขานานเป็นยังสิเซนนี่เขาอีกกินหน่อยนี่ าจอกันจอนงี้งานีชื่อมาตั้มจะเข่านะบอเ้วประจําฮีดนะบอไปแม่ดัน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 เมื่อได้ตอกเดิน้ายชนาะเดี๋ยวอุ่นกับสีเดินทางไปทางอื่นก่อนเลยกะ้ามีเวลากับจีแว่เขาไปหาอยู่บ้านเจ้าเด้อถ่ายทำอางทีเนาะเพราะว่าเอฟซีปลาลุง

แต่เราเพลินแล้วแหละเนี่ยบอกคนรอดคนตังเบิ่งอยู่เนาะเรียนนำได้เด้ออุ้าภาคางตั้งพอนั้งวายเด้อเปใหญ่ดีดีในเทียด์่างในเทียด์ต่างมีอยังกันแล้วแต่เลยผ่านไปผ่านมาเนาะมีโอกาสกะเปียเบิ่งอยู่บ้านยังก็บ้านสมุนบ้านสมุนบันสมุนบอกเลยบานสมุนพี่น้องเนาะทางไปซาเดนเวียดเนาะเอาใส่เนาะใส่ใส่น้องสลาเอ้ยงอแงหลับบานอีพี่น้องเมย นอนนนอแล้วเนาะพอดีเราเอาเอาลูกนอนแน่อยอยไปซอยเปียกเลยเด้อแต่ฐานน่าสบายดีสบายดีบายบายอยากนอนแล้วพี่น้องเยเนาะโดยโดยโดยหมดเป็นยังโดยโดยกินมาแล้วกินเขาเปียกมาแล้วเนาะฮะโอเคพี่น้องเหรอประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเรื่องราวเนาะในครอบครัวของน้องแซ่อยู่เพื่อนลังนี่เนาะอซีสาวบัดนี้พี่น้องเยเนาะ อีตุผ uhm, ูาวเพิ่ลังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้ามาผู้วน้ําเล็กอยู่แม่นหลังนี่มีต้าเลยอ่าอยะับาวเนาะอ่าทั้งลูกพวกเากับาเนาะหางเลยพี่น้องเยเนาะ3คนทางแพพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องเนาะจะว่ากันไปเนาะสําหรับครอบครัวทางน้องแเพิ่นเนาะ หลายคนหลายคนถ่ายความสนใจหักแพงเนาะซาลาเนาะินดูที่นั่งเลยเนาะนังไขอบุญขอบคุณขอบกบใจทางเอฟซีเนาะคนใหญ่ที่บนประตูทางอะไรที่นั่งนะรายการรับชมแต่ก็เป็นห่วงทางครอบครัวน้องแชร์กันเนาะติดตามเมืองน้ำกันเนาะงานพอดีเริ่มเมื่อได้เริ่มจังได้แน่เนาะเคื่อนซาลาดเปลี่ยนบอลขับแขกงขับคนที่จังได้แน่เดี๋ยวติดตามเมืองน้ำกันต่อไปเนาะสลาคลิปนี้ไปก่อนได้เพี่น้องเด้อสบายดีบัดสุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะ